สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal เล่าเกมกันนะครับคลิปนี้จะมาเล่าถึงอีกหนึ่งระบบในเกม Eternal Evolution เป็นระบบที่มีชื่อว่า Interstellar Exploration Race การแข่งขันสำรวจดวงดาว เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ย่อยในโหมด PVP ไปดูกันเลย คอนเทนต์นี้จะไม่ใช่คอนเทนต์ประจำครับที่เปิดตลอด จะมีแค่ช่วงระยะเวลา 7 วันครับต่อ 1 รอบ และในแต่ละวันก็จะมีช่วงเวลาในการเข้าเล่นครับ หากเราเข้าไปเล่นไม่ทัน ตัวเกมก็จะนับตำแหน่งณปัจจุบันของเราในตอนนั้นครับ ในการให้รางวัลเป็นทรัพยากรมากับเรา โดยใน 1 วันเราจะเล่นได้ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน และในแต่ละวันตัวเกมก็จะมีโบนัสตัวละคร และก็เงื่อนไขในการลงทีมเนี่ยเปลี่ยนไปในแต่ละวันครับไม่เหมือนกัน ซึ่งจะทำให้คนที่ปั้นตัวละครมาหลาย ๆ ประเภทครับเยอะ ๆ เนี่ย ก็จะสามารถเล่นคอนเทนต์นี้ได้ง่ายขึ้น ในแต่ละวันก็จะมีภารกิจรายวันให้เราทำครับ ไปดูกันที่วิธีการเล่นครับ การเล่นก็จะแบ่งเป็น2 step ด้วยกันครับ step แรกคือเราต้องติด1ใน100ครับ ของลำดับการ PVP เพื่อเราจะได้รับสิทธิ์ในการจองพื้นที่ดวงดาว อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยจะล็อกกุญแจอยู่เพราะว่าตัวผมเนี่ย ยังไม่ได้ติดอันดับ PVP 1ใน100ทำให้ดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยยังไม่เปิดให้เราเข้าไปจองพื้นที่ ในการ PVP กับผู้เล่นท่านอื่นครับจะไม่ได้ใช้ระบบการนับคะแนน แต่จะเป็นระบบการแทนที่ เมื่อเราชนะใครครับ เราจะไปแทนที่คนนั้น คนนั้นก็จะลงไปอยู่ในตำแหน่งล่าสุดของเรา เช่นเดียวกันครับ หากมีใครมาโจมตีเรา เราก็ จะสลับตำแหน่งกับคนนั้นครับ หากเราแพ้ อย่างที่ตัวเกมสุ่มหน้านี้ขึ้นมาครับ ตำแหน่งที่ใกล้เคียงครับตำแหน่ง100ที่สุดก็คือ ตำแหน่งที่ 455 ครับ หากผมชนะตำแหน่งที่ 455 เราก็จะไปแทนตำแหน่งนั้นครับ แต่หากเราครับอยากกระเถิบเข้าไปใกล้กว่านี้ โดยที่เรายังไม่ได้เริ่มสู้เนี่ย เราก็สามารถกด refresh ครับ เพื่อให้ตัวเกมสุ่มตำแหน่งใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ แต่ก็ไม่รับประกันว่าการสุ่มแต่ละครั้งเราจะขยับเข้าไปสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่าครับ อาจจะถอยหลังลงไปอีกก็เป็นได้ อย่างของผมเป็นตัวอย่างครับ ยิ่งกดยิ่งไกลครับ ไม่ได้ไกลขึ้นเรื่อยๆเลย เพื่อไม่ให้มันไกลไปกว่านี้ครับ ผมจะขอสู้ที่ตำแหน่ง 692 นี้เลยแล้วกันครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าจัดทีมเราก็จัดตัวละครตามที่ตัวเกมกำหนดไว้ ส่วนตัวละครที่ได้บัฟพิเศษครับ เราจะสามารถเอาลงหรือไม่ลงก็ได้ครับ อย่างวันนี้ครับข้อกำหนดของตัวเกมก็คือสายอาชีพอัญเชิญก่อหนักและก็สนับสนุน ทีมที่พอจะดูมีประสิทธิภาพของผมก็น่าจะเป็นสายอัญเชิญครับ เพราะนั้นผมจะเลือกเป็นสายอัญเชิญลงไป ในทีมนี้ก็จะมีตัวละครที่ได้บัฟพิเศษครับ ก็คือตัวของดาจิ และก็ตัวของน้องซีน่า เราจะสามารถลงได้ 6 ตัวละครเลยครับ เหมือนกับโหมด PVP ทั่วไปครับ หากเรามีตัวละครที่สามารถลงในตำแหน่งที่ 6 ได้ ไปลุย ตอนนี้เราก็จะย้ายไปอยู่ตำแหน่ง 692 พื้นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ตำแหน่งใกล้ที่สุดคือ 152 ครับ เพราะนั้นผมจะไม่สุ่มครับ ผมจะเล่นที่ตำแหน่ง 152 เลย เราก็จะย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ 152 ครับ ขยับเข้าไปใกล้ตำแหน่ง top 100 เรื่อยๆ เข้ามาสู่โซน top 100 เรียบร้อยครับ ตัวละครที่ผมน่าจะไหวน่าจะเป็นตำแหน่งที่ 63 ครับ เดี๋ยวลองดูครับ มันก็จะเริ่มยากขึ้นครับ เมื่อเจอกับผู้เล่นครับด้วยกันเอง แต่ยังไงก็ต้องวัดกันสักฝุ่นนะครับ ว่าเราจะไหวไหม เรียบร้อยครับ เรายึดตำแหน่ง 63 ได้สำเร็จแล้วครับ คราวนี้เราก็จะมีสิทธิ์ในการไปเลือกพื้นที่ดวงดาวครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องดวงดาวครับ ขอรับของรางวัลภารกิจประจำวันก่อน มาถึงตอนนี้ครับ เราอยู่ในตำแหน่งที่ท็อป100แล้วเนี่ย หากเราจะกดสู้อีกเนี่ย ตัวเกมจะมีการถามเราครับว่าเราจะใช้จำนวนครั้งในการต่อสู้กับการต่อสู้นี้จริงเหรอ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้เผื่อครับ มีผู้เล่นท่านอื่นมาตบเราออกจากตำแหน่ง top 100เราจะได้มีจำนวนครั้งในการกดกลับเข้ามาสู้ได้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ยิ่งดวงดาวอยู่ระยะห่างจากเราเท่าไหร่ครับ ของรางวัลรายชั่วโมงที่จะได้รับเนี่ย ก็จะได้เยอะมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นครับ ยิ่งดวงดาวอยู่ไกลๆเนี่ย เราจะเจอแต่ผู้เล่นระดับหัวกะทิครับ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และเราเป็นผู้เล่นระดับจักรวาลอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นครับ เราจะต้องไปเริ่มที่ดาวที่ใกล้ที่สุดก่อนครับ แค่ดาวแรกก็รู้สึกถึงความตึงมือแล้วครับ แต่ผมจะลองหาดูครับว่าผมพอจะไหวกับผู้เล่นท่านไหนบ้าง ย้ายมาดาว2ครับ ดาวแรกตึงเหลือเกิน ดาวนี้ก็ไม่ต่างกันครับ มาถึงดาว3ครับ ก็ตึงอยู่ดีครับ แต่ถ้าเลยนี่ไปแล้วยังไม่สู้อีกคิดว่าน่าจะตึงกว่านี้ครับ เพราะนั้นผมจะเลือกผู้โชคดีหนึ่งท่านในนี้ครับ ลองดูครับว่าจะมีพื้นที่ดาวทำมาหากินหรือเปล่าครับ โอเคครับ ผ่านมาได้ครับ พอมีพื้นที่ให้อยู่อาศัยครับ ตอนนี้ผมก็ได้พื้นที่ครับในการเก็บทรัพยากรครับผลึกสีฟ้าครับ เป็นจำนวน 425 ชิ้นต่อชั่วโมง และโบนัสในตำแหน่งที่ 5 ของดวงดาวนี้ครับ จะบวกอีก 10 ชิ้นต่อชั่วโมงกลายเป็น 435 ชิ้นต่อชั่วโมงครับ ซึ่งผลึกตัวนี้ครับเราจะใช้ในการไปซื้อของในร้านค้าของกิจกรรมนี้ครับ ก็จะมีของให้เราเลือกช็อปมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือทรัพยากรต่างๆครับ โดยที่เราจะต้องใช้ผลึกสีฟ้านี่ครับ ในการซื้อและก็จะมีผลึกสีม่วงอีกครับ ที่จะใช้ในการซื้อของอีกระดับหนึ่ง ซึ่งผลึกสีม่วงครับ เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราจบวันครับ ว่าเราอยู่ในตำแหน่งไหนครับ เราก็จะได้ผลึกสีม่วงตามตำแหน่งที่เราคงอยู่ครับ ก็เลือกช็อปกันได้ตามอัธยาศัยเลยครับ ใครขาดส่วนไหนก็มาหาซื้อเอาครับ ถ้าในร้านนี้มี ก็อีกอย่างนึงครับ ผลึกทั้ง2ชนิดนี้ครับ หากเราใช้ไม่หมดครับ เราสามารถเก็บไว้ได้ครับ เพื่อใช้ซื้อของในรอบถัดไปได้ครับ เล่าเกมกับ Nextom คลิปนี้ครับ การแข่งขันสำรวจดวงดาว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยครับ เพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ ส่วนถ้าหากมีความคิดเห็นใดๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคำติหรือคำชม หรือคำแนะนำอะไร หรืออยากจะมาคุยเล่นกันเฉยๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ ในทุกวิดีโอของช่องเลยครับ ผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ